สวัสดีครับ ก็วันนี้มาอยู่ที่หอพัก The Rise เจ็ดแปดเก้า วันนี้จะมารีวิวหอพักนะครับผมเปิดใหม่นะครับ เดี๋ยวกล้องตามมาดูเลย ชั้นล่างเลยนะครับผมก็จะมีร้านซักอบนะครับผมบริการนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่จอดรถก่อนนะครับผมก็หอพักนี้ก็จะมีที่จอดรถด้วยนะครับ นี่เลยพื้นที่จอดกว้างมากมาเดี๋ยวตามไปดูห้องพักกัน อ่าทีนี้มามามาดู type A นะผมเป็น type แรกนะครับผมห้องเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับนี่หน้าตาห้องก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็ หมื่นสามพัน เนี่ยจะขนาดที่ค่อนข้างกว้างนะครับผมจะอยู่ที่เอ่อสามสิบสอง ตารางเมตรนะครับเตียงเราจะให้ทั้งหมด หก ฟุตเลยนะครับตรงนี้โซนอ่านหนังสือหรือนั่งเล่นนั่งพักนะครับผ้าม่านก็เปิดดูวิวได้อ่าสำหรับตัวแอร์นะผมก็จะได้ไป หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู เลยนะครับผมสำหรับแบรนด์โตชิบ้านะครับผมเปิดแป๊บเดียวเย็นเจี๊ยบเลยนะครับตู้เย็นของโตชิบ้าเหมือนกันนะผมเป็นสองประตูเลยนะครับต่อมามาดูที่ตู้เสื้อผ้านะผมก็โอ้โหคือสามารถใส่เสื้อผ้าได้เยอะมากนะผมสำหรับคนที่เอ่อเสื้อผ้าเยอะนะครับโอเคต่อมาเป็นโซนห้องน้ำนะครับตามเข้ามาดูอ่าห้องน้ำเราก็จะมีกระจกให้นะครับผมหนึ่งบานส่วนชั้นวางของเนี่ยเราให้สองเลยนะครับผมจะมีเครื่องปรับน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับผม ก็จะมีชั้นวางให้วางของได้เยอะมากเลยนะครับมีราวให้นะครับที่แขวนมาดูระเบียงระเบียงก็จะประมาณนี้ครับผมมีซิงค์ล้างจานให้นะครับถังดักไขมันนะครับทีนี้นะครับสำหรับปัญหานะครับบางคนเอ่อไม่ค่อยอยู่ห้องพักแล้วทีนี้ชอบมีนกมาทำรังเนี่ยทางหอพักเนี่ยก็เอ่อเอาตะข่ายหรือลวดอะไรพวกนี้มาติดให้ฟรีเลยนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นอันนี้สำหรับสำหรับห้องนี้นะครับผมก็จะมีโต๊ะนะครับที่สามารถวางทีวีได้หรือวางคอมได้นะครับมีปลั๊กให้ต่อมานะครับก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งบอกเลยว่าเอ่อคนกระจกเนี่ยค่อนข้างบานใหญ่มากนะครับผมนะครับเห็นได้เต็มตัวเลยนะครับก็จบแล้วครับผมสำหรับห้อง The Studio Room นะผม หนึ่งหมื่นสามพัน บาทสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะผมที่ The Rise เจ็ดแปดเก้าเนี่ยถือว่าใกล้มากนะครับผมห่างจากมอรังสิตแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นนะผมห่างเซเว่นแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรและเดินไปหมูกระทะไม่ถึงสิบเก้านะครับผมถ้าใครสนใจห้องพักนะครับผมหรือนัดดูห้องนะครับผมสามารถจองได้แล้วที่ ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรจะทิ้งให้ตรงนี้นะครับรีบมาจองกันได้เยอะนะครับ